หลังจากไฟไหม้อะแมลงวันเยอะที่สุดเลย ถามไอ้คนขับแมคโครบอกว่าแมลงวันเยอะไหมที่ตักขยะเขาบอกว่าโอ้โหเพียบเลยกินข้าวไม่ได้ต้องกินในห้องแอร์ในรถเยอะจริงๆนะแมลงวันน่ะเต็มสกปรก
โอ้มันแสบหูแสบตาหมดอ่ะเข้าไปหายใจหายใจเข้าไปเยอะๆมันจะเกิดการคลื่นไส้เลยบางคนแพ้มากก็เป็นลมช็อกไปเลยเห็นว่าจ่ายบ้านละสองพันทำอะไรได้ก็เลยขี้เกียจเข้าไปเซ็นชื่อ
แรกๆอ่ะเขาบอกว่าจะให้บ้านละสองพันเขาก็ไปติดต่อนะแต่ไม่ได้เขาบอกว่าบ้านอยู่ไกลรัศ
จากคำบอกเล่าของชาวบ้านที่อาศัยอยู่บริเวณใกล้บ่อขยะแพรกษาจังหวัดสมุทรปราการ ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ไฟไหม้บ่อขยะเมื่อวันที่ สิบหก มีนาคมที่ผ่านมา นับเป็นอุบัติภัยสิ่งแวดล้อมครั้งใหญ่ที่มีสาเหตุจากภาคอุตสาหกรรม จากปัญหาดังกล่าวทำให้ผู้เชี่ยวชาญด้านสิ่งแวดล้อมไทย อย่างนางสาวเพ็ญโฉมแซ่ตั้ง ผู้อำนวยการมูลนิธิบูรณนิเวศระบุว่า อำนาจของภาคอุตสาหกรรมอยู่เหนือภาครัฐแม้รัฐจะมีกฎหมายบังคับใช้อยู่ในมือก็ตาม
ประเทศเราเนี่ยให้สิทธิพิเศษแล้วก็ให้อำนาจแก่กลุ่มทุนขนาดใหญ่เนี่ยสูงมาก กลุ่มอุตสาหกรรมในพื้นที่แถบนี้เนี่ยมีอำนาจเหนืออำนาจของกลไกรัฐที่มีอยู่เมื่อเกิดเหตุแล้วเนี่ยหน่วยงานรัฐที่มีหน้าที่ตรวจสอบเข้าไปตรวจสอบไม่ได้เขาไม่ให้คุณเข้า แม้ว่าคุณจะถือกฎหมายเนี่ยกฎหมายที่คุณถืออยู่ในมือเขาจะจัดการกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในรั้วโรงงานของเขายังไงก็ได้
นอกจากเรื่องกฎหมายยังมีเรื่องการถ่ายโอนอำนาจสู่ภาคท้องถิ่น ในกรณีนี้ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์พิชยรัชดาวงศ์ อาจารย์ประจำภาควิชาวิศวกรรมสิ่งแวดล้อม จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้อธิบายถึงการถ่ายโอนอำนาจจากส่วนกลางสู่ส่วนท้องถิ่นว่า ไม่ใช่ให้เงินเพียงอย่างเดียว จะต้องให้ความรู้การจัดการบริหารด้วย
การถ่ายโอนอำนาจเนี่ยเอาง่ายๆรัฐบาลส่วนกลางเนี่ยทรัพยากรยังไม่พอเลยที่จะไปจัดการสิ่งแวดล้อมพอถ่ายโอนลงไปให้รัฐบาลส่วนท้องถิ่นพวกอบตดูแลเนี่ยยิ่งไปกันใหญ่เพราะพวกนี้ขาดความพร้อมในเรื่องของคนนะครับตัวที่สองคือเรื่องของเงินตัวที่สามคือเรื่องการใช้อุปกรณ์อะไรอย่างถูกต้องคือเรื่องของความรู้นั่นแหละองค์ประกอบพวกนี้ตัวที่สี่คือเรื่องของ management พวกนี้ก็ไม่ค่อยรู้เรื่องทางด้านเทคนิคที่มันเจาะจงลงไปเพราะเราไปดูอบตรู้ว่าเขาขาดความพร้อมมากเลยนั้นจริงในการถ่ายโอนอำนาจเนี่ยอาจจะเป็นปัญหาอุปสรรคอันหนึ่งเหมือนกันในการแก้ปัญหาพวกนี้เกิดขึ้นได้ล่าช้าและไม่ถูกจุด
ถึงแม้ว่าการดูแลรับผิดชอบจากภาครัฐจะถ่ายโอนอำนาจสู่ท้องถิ่นแล้ว แต่ยังมีอีกหลายหน่วยงานเข้ามาเกี่ยวข้อง ด้วยเหตุนี้นายอมรินทร์สายจันทร์ ทนายความและเจ้าหน้าที่ฝ่ายเทคนิค มูลนิธินิติธรรมสิ่งแวดล้อม ได้ตั้งข้อสังเกตเรื่องการจัดสรรอำนาจหน้าที่ของรัฐที่ยังแยกส่วน เกิดคำถามว่าเมื่อชุมชนมีปัญหาจะขอความช่วยเหลือได้จากหน่วยงานไหนบ้าง
การจัดสรรอำนาจหน้าที่ของแต่ละหน่วยงานเนี่ยมันก็ยังค่อนข้างแยกส่วน คือหลายๆเคสเราก็จะพบว่ามีการเกี่ยงงานกัน เช่นว่าพอเกิดปัญหาขึ้นเนี่ยตกลงชุมชนควรจะวิ่งไปหาใคร มันควรจะอยู่ในอำนาจหน้าที่กรมโรงงานไหมหรือว่า กรมโรงงานมีหน้าที่ออกใบอนุญาตอย่างเดียวพอเกิดมลพิษไปกรมควบคุมมลพิษกรมโรงงานไม่ต้องรับผิดชอบอะไรแล้วอย่างนั้นหรือเปล่า
หน่วยงานแรกที่จะถูกจับตามองเมื่อเกิดปัญหาสิ่งแวดล้อม คือกรมควบคุมมลพิษ ซึ่งนายอนุกูลสุธาพันธ์ ผู้อำนวยการฝ่ายฟื้นฟูกรมควบคุมมลพิษ ได้ชี้แจงถึงบทบาทหน้าที่การทำงานของกรมควบคุมมลพิษว่า มีบทบาทเสนอนโยบายเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อมเท่านั้น
เนื่องจากว่ากรมควบคุมมลพิษบทบาทหลักๆของเราเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการเสนอนโยบายในเรื่องของการควบคุมมลพิษเพื่อรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมดังนั้นเนี่ยบทบาทหลักๆของเราเนี่ยเราไม่ได้มีบทบาทในการกำกับดูแลหรือควบคุมแหล่งกำเนิด
ขณะที่ความรับผิดชอบกรณีไฟไหม้บ่อขยะแพรกษายังคงเป็นปัญหา รวมทั้งการประสานงานของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องยังไม่ชัดเจน ในส่วนนี้ นายธาราบัวคำศรี ผู้อำนวยการฝ่ายรณรงค์กรีนพีซเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการประสานงานว่า ทั้งชาวบ้าน กรมโรงงานอุตสาหกรรม กรมควบคุมมลพิษ และกรมบรรเทาสาธารณภัย ทำงานแบบต่างคนต่างทำ
อย่างกรณีแพร่กษาชาวบ้านบอกมันน่าจะมีขยะพิษปนเปื้อนอยู่กรมโรงงานอุตสาหกรรมก็บอกว่ามันไม่น่าจะมีเพราะว่าเราได้ตรวจสอบแล้วกรมควบคุมมลพิษก็ทำหน้าที่ไปตรวจวัดมลพิษกรมบรรเทาสาธารณภัยของหน่วยงานองค์การบริหารส่วนจังหวัดก็เข้าไปทำหน้าที่ดับเพลิงแต่โดยที่ไม่รู้ว่าตัวเองไปเผชิญกับสารเคมีตัวไหนที่เกิดจากการเผาอะไรเงี้ยคือต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเองจริงๆมันมีกลไกอย่างเช่นไอ้การประสาน เรื่องอุบัติภัยว่าจะต้องถ้าเกิดแบบนี้จะต้องทำยังไงแต่ว่าแล้วถ้าเป็นเรื่องขยะมันก็จะมีเรื่องอิทธิพลในพื้นที่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
สังคมไทยมีความเสี่ยงที่จะเผชิญกับปัญหาสิ่งแวดล้อมที่จะรุนแรง ภายใต้การบังคับใช้กฎหมาย การจัดสรรงบประมาณ และการทำงานของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เป็นความท้าทายว่าสังคมไทยจะสามารถรับมือหรือต้องปรับตัวครั้งใหม่ เพื่อรับกับสภาพปัญหาสิ่งแวดล้อมที่จะเกิดขึ้นในอนาคต